เวลาฟ้าฝนตกมานี่เป็นจังไดเอ้ยหม่องชนหม่องเช้าเจ้า
เออกะคือว่าแล้วค่ะมันตกมันลมแห้งก็เปียกเบิด
มันหัวมันนอน
มันรั่วบ่ล่ะ
มันนอน
เปียกบ่จะนอนกลางคืน กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศใดก็ต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่ซิงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มีอีกครอบครัวหนึงพี่น้องเอ้ยเพิ่นอยู่นี่แหละ อยู่ป่าอยู่ลงพี่น้องเนาะมีแต่สวนอ้อยสวนมันพี่น้องเอ้ยโดยซึ่งครอบครัวนี้พี่น้องเนาะทั้งบ่เตียงเฮาแล้วก็ทั้งบ่จันได้เข้ามาอัปเดตแล้วพี่น้องเนาะก่อนหน้าโดยทั้งบ่เตียงก็ได้เจาะน้ำบาดาลให้เพิ่นแล้วพี่น้องก่อนหน้าเนาะแต่ว่าเป็นเวลาห่างเหินนานในพี่น้องเกือบตั้งแต่ปีใหม่พอได้พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยมื้อนี้บ่เสียงก็มากับบ่จันพี่น้องเอ้ยทางบ่จันก็มาอัปเดตแต่มื้อนี้กับบ่เสียงก็สิอัปเดตคือกันพี่น้องเนาะอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับได้ชมกันพี่น้องอีกครั้งแรกพี่น้องเนาะที่บ่เสียงสิมาถ่ายทำครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยจังใดก็ไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะว่าครอบครัวเพิ่นอยู่น้ำกันจักคนแล้วก็ที่มาที่ไปเพิ่นอยู่กินแบบใดพี่น้องเอ้ยเนาะบ้านเฮือนซานเพิ่นก็ เป็นหลังคาหญ้าพี่น้องเนาะหลังคาก็แบบ สุโทรมพี่น้องเอ้ยผุพังไว้เบิดได้พี่น้องเอ้ย นี่เด้พี่น้องเนาะ หม่องที่ส้นที่เศร้าของครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ย ป๊าดโต ถ้าฝนตกมามันสิบ่อันนี้บ่พี่น้องอันนี้ นอนกันอยู่แนวใดอันนี้ เพชรยางเพชรตังนี่ก็ขาดมุนปีป้อยไปได้อันนี้เนาะ ป๊าด โอ้ยฮะเพิ่นก็อยู่พี่น้องเอ้ย ให้บ่เสียงสิเข้าไปสัมภาษณ์เพิ่นพี่น้องเนาะ โดยมามื้อนี้ก็อันมากระทันหันพี่น้องเอ้ยบ่ได้ซื้อข้าวต้มขนมมาฝากทางน้องๆเพิ่นเนาะพี่น้อง โดย ไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย ดูแบบมันนี่เนาะนี่พี่น้องเอ้ย ในสวนอ้อยสวนมันเนาะ สบายดีเพื่อสุขุสุคนเนาะ
สบายดี
เออสบายดีล่ะ
สบายดีลูก สบายดี
<laughs> เก่งเก่งเก่งเนาะ เนาะเป็นครั้งแรกเขาก็มาอัปเดต
อืม
ปีมาก็บ่จันทร์มื้อนี้กันเนาะ
นกฮ้อน
โดย เราถามก่อนเนาะอันเอื้อยชื่อหยังเนาะเจ้าน่ะ
ชื่อแตน
ไปแตนเนาะ
แม่น
อ๋อโดยตัวนี้อายุจักปีแล้วเอื้อย
โอ้มัน38 39นี่แหละ
อ๋อรักสามขึ้นไปแล้วเนาะ
แม่น
โดย อยู่น้ำกันจักคนด้วยทั้งหมดทั้งมวลในครอบครัวเจ้าตอนนี้
อยู่นำกันอยู่นำกันนั่น ลูกน่ะสี่คนพ่อกับแม่
ลูกสอง
เป็นหก
แล้วก็พ่อกับแม่เนาะ
แม่นวันนี้แม่เฒ่าก็อยู่ในบ้านเพิ่นก็อยู่เรือนเพิ่น
โดย โดย อันนี้ผู้น้องกกแม่นบ่ลูกจะบ่ผู้นี้ฮะ
ผู้ที่สี่
เอาเอ้ยมีลูกน้ำกันจักคนเอ้ย
มีห้าคนแต่เสียผู้หนึ่ง
อ๋อ
ลูกกกละเสีย แล้วยังผู้ที่สองที่สามที่สี่ที่ห้า ผู้กกละเสียแล้ว
โดยโดยโดย
อันนี้นะบ่แม่นลูกตัวนี้นะหลาน
อ๋อน้องน้อยผู้นี้บ่
เขามาลิ้นแม่น
อ๋อ บ้านใกล้เฮือนเคียงคนมาเด่นน้ำเนาะ
นี่นะเฮือนเขาก็ได้นี่เฮือนเขาหลังน้อยๆก็ตบคือกันนั่นก็ดีเนี่ย
น้องล่าชื่อหยังล่ะ
นางกุ้ง
นางกุ้งดูจักปีได้อเว้ยดูเจ้า
7 ปีอยู่นี่แหละ
7 ปีเนาะผู้นี้ได้สามบักหล่านี่เด้
5ปีปลาย
ชื่อหยังผู้นี้ฮะ
กิบุญจันทร์
กิบุญจันทร์
นี่นะกุ้งนาวัน
โดยโดย ก็ได้เข้างานโรงเรียนเบิดอยู่บ่
ยังไม่เข่า
ยังไม่ได้เข้าเลย
ว่าสิว่าเปิดปีนี้ว่าสิให้เข้าว่าซั่นแหละ
โดยโดย
บ่ได้ชูอยู่บ้านหากันมาอยู่ไปหากินหาอยู่กับไปก็คือว่าหั่นล่ะไปมันก็บ่ได้บ่ดีแนวใด ผัวบ่เจ็บโซ่ใส่นี่ล่ะยาผัวแล้วบัดตัวเองเป็นนะ
โดยอันเพิ่นไปใช้สะ
มื้อนี้นะเพิ่นไปเฮ็ดงานไปอัน
พอน้องน้อย งาน
ขุดละขั่วให้เขาเขามาให้ไปขุดละขั่วให้
รับจ้างเนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
ไปกับลูกสองคนนั่นแหละ
อันนี้บ้านเฮือนเจ้าแท้ๆแล้วบ่เอื้อนนี่นะ
แม่น
อ๋ออยู่ได้จักปีจักเดือนแล้วนี่นะ
ก็ตั้งแต่ ตกแล้งก่อนพุ่นแหละได้ปีหนึ่งแล้วมาอยู่ในนี่นะ
อยู่นี่บ่
แม่น
อ๋อ
แต่ในหน้าพ้นไปแล้วนี่แหละ ออกมาอยู่นี่
ปีกว่าเนาะก็น่าอยู่ใช่เอ้ย
อยู่ในบ้านใหญ่พุ่นแหละเฮือนอยู่นำแม่เฒ่าก็เฮือนแม่เฒ่าก็บ่ใหญ่บ่เตดอกเฮือนหลังน้อยๆแต่ก็คืนไผบ่มีนั่นก็ได้ แล้วบัดนี้แหละมัน คือเว้าแล้วครอบครัวเนาะ แม่กับแม่เฒ่าคนเฒ่าวันนี้เพิ่นมันมักว่ามักจมลูกผัวแล้วอดอยู่นำบ่ได้แล้วย้ายออกมาอยู่พี่
อ๋อก็เลย
ออกจากเพิ่น
แยกเอาเพิ่นมาอยู่ครอบครัวอีกเนาะ
อยู่นำกันบ่ได้ผู้เฒ่ากับลูกเขยคือว่าแหละ
โดยโดยโดย
อยู่ไผอยู่มันบัดนี้นะหากินนำกันได้หยังก็แบ่งเพิ่นคันเพิ่นหากินบ่ได้เพิ่นเฒ่าแล้วเด้ซะ ก็ข่อยนี่แหละเป็นผู้เบิ่งแยงเพิ่นก็ดี
โดย โดย
เป็นผู้เบิ่งผู้นั่นเพิ่น
แค่เฮาแยกออกมาซื่อเนาะเออเนาะ
แม่นแยกบนอยู่บนนอนฉันซะ
โดยโดยโดย
อยู่พุ่นมันบ่มีบนเฮ็ดบน สร้างบนปลูกบนพังนั่นก็ดีอันนี้ก็บ่ได้แม่นของผัวเบิดดอกมันเป็นของลุงน้ำส่วนของลุงแน่ บนปลูกมันปลูกเห็ดอันนี้ก็ได้เขาเพิ่นให้เฮ็ดได้ซะเพิ่นให้เฮ็ดนะของเพิ่น ใจดีแล้วเพิ่นให้เฮ็ดจะให้แล้วเพิ่นละให้หนี้
โอ้ย
<laughs> ลุงก็ได้
เนาะ
แม่นเลย
ว่าอารมณ์นำกับบ่ทันแบบนี้เนาะ
ตามอารมณ์เพิ่นนั่นแหละ
โดย โดยโดยอันแต่มองเดินมองอยู่นี่อันนี่ของเอื้อยเนาะ
แม่นของผัวดินผัว
ของผัว โดยโดยโดย
มาอยู่แล้ว
เวลาผ้าฝนตกมานี่เป็นยังไงเอ้ยหม่องชนหม่องเช้าเจ้า
ก็คือว่าแล้วค่ะมันตกมันลมแห้งก็เปียกเบิด
มันนัวมันนอน
มันหัวบ่ล่ะ
มันนอน
เปียกบ่จะนอนกลางคืน
บนตกแห้ง
เจ้าก็เล่นเอาคู่ได้ตรงเนาะ มันตรงบ่ได้ใช่ไหมนี่เนาะ
ตรงบ่ได้มีแต่หาเอาแนวไป นั่นยู่ขึ้นให้มันไหลลงนั่นแหละ หาเอาไม้เอาเพียงไปค้ำขึ้นไว้เอาแบบมอนขึ้นมายู่แล้วก็มาไหลลงมานี่บ่มันหง
โดย อันนี้นั่น ตั้งบ่มีบ่เอ่ยหรือว่าตั้งเฮ็ดแบบนี้
มันบ่มีอหลีนี่แหล้ว
บ่ อ๋อ รู้ได้พี่น้องเอ้ยเนาะไม่ได้พยายาง
ตั้ง
มันพยายางดีใครดอกเนาะขาดบ่ได้
โอ้คันมีไผสิมาเฮ็ดแบบนี้เนาะไผก็อยากได้ดี <laughs> อันย้อนบ่มีนี่แหละจังเฮ็ดไปแบบนี้นะเอาผ้าเอาเพียงมุง
มา
โดย
บอกไปบัง มึงไปบังมัน
เนาะแต่ว่าอยู่นำกัน สี่คนอยู่นี่เนาะ อยู่ในเฮือนดังนี่ สี่ห้าคนเนาะลูกสาม
ห้า แต่ผู้อันอ้ายกกนั่นนอนอยู่นำแม่ตู้อ้ายผู้ที่สองนั่นแม่นผู้กกแท้ดอกนอนนำแม่ตู้พุ่น
อ๋อ
พอดีแม่นเป็นว่าผู้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินอยู่พุ่นหมอนั่นนะ
โดย
แม่ตู้ก็60ปลายปีแล้วแล้ววัดคนพญาติแล้วจ้อยจ้อยเราบ่มีเหือมีแห้งไปทางใดมาทางใดก็หากินไปทางใดก็บ่ได้แล้ว ก็มีแต่สามไอ้น้องลูกแม่นี่นะยังอยู่คนลูกสี่คนและเสียผู้หนึงลูกแม่ก็ได้
โดย
น้องชายของเอื้อยเองนั่นเสียผู้หนึง แต่ยังอยู่สามเอ้ยน้องบัดนี้ก็ไปอยู่นำกันอ้ายผู้หนึ่งก็เอาเมียอยู่บ้านนาม่วง บัดนี้น้องก็ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยเขาก็ไม่สนใจไม่ติดต่อไปโทรหาเลย
บ่ได้พัวพันหากันเลย อ๋อ
ว่าแม่บ่สำบายก็มีแต่เอื้อยกับอัน เนาะหลานนี่แหละหาเงินได้ก็ซักยาให้เพิ่นเทื่อละเข็มละได้ล่ะ
โดย
ของเพิ่นบ่สำบายเด้จ้ะ
ตอนนี้อันเอื้อนเฮ็ดงานอาชีพหยังตัวนี้ฮะ
จัก บ่มีแหละอยู่ล้าๆนี่แหละ
ในบ้านในซองเฮา
ถามหมู่จ้างดำไร่ดำนาเพิ่นละจังไปดำ
เอ้ยบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
บ่เฮ็ด
เฮาบ่ได้มีไร่มีนาบ่เอ้ย
บ่มีไร่นานี่ก็เป็นของลุงเพิ่นก็ให้เฮ็ดนั่นแหละปีนี้จังว่าพังเบิ่งว่า เพิ่นให้เฮ็ดแต่หามันสิได้เฮ็ดอยู่บ่หั้นนะ ก็คือข้อยเว้าเล่าเว้าไปหั้นล่ะ
โดยเก่งนะล่ะเนาะ
แต่ก่อนตกแลกยังว่า
นั่งยกมือพี่น้อง
ได้ไปตัดอ้อยอันนี้ซ้ำดำนาก็คันจ้างดำนาก็ไปดำนานำหมู่ บางมื้อก็เอาเงินบางมื้อก็เอาข้าวแบบนั้นล่ะ
โดย โอ้เนาะ ส่วนนี้ก็ เฮ็ดเปียกตามน้ำผู้สวนเฮือนไปก่อนเนาะ
แม่น ไปตามนี่แหละ
โดย ที่ผ่านมาเป็นข้าวน้ำได้เสยเอ้ยหาอยู่กินกันแนวใด
ก็คือว่าหั้นลางเทื่อก็หาเอาของไปเอาหน่อไม้เอาเฟืองไปแลกเอา อยู่บ้านใหญ่พุ่นน่ะนำพุ่นล่ะ นำหมู่นำพวกนำหมู่พาไปขอติดรถไปนำหมู่หั้นล่ะ ลางเทื่อก็บ่มีเงินเติมน้ำมันนำหมู่ <laughs> ไปนำหมู่หั้นล่ะ
โดย ก็อาศัยไปน้ำหมู่เนาะ
แม่น
โดยโดยโดย
คันยามเกี่ยวก็ยังว่าไปเกี่ยวรับจ้างเอาเขาบ่ได้เอาเงินยามเกี่ยวนะเอาเขา อย่าเฮ็ดลูกอยู่เฉยๆต้องออกนั่ง นั่งแล้วนี่เพิ่นบ่เคยเห็นเพิ่นยังบ่ฮู้จักบ่คือบ่าวเตียงกับบ่าวจันเด้นี่นะบ่าวหยังเพิ่นยังบ่จักชื่อเด้อเพิ่นว่า
อืม อืม
<laughs> เพิ่นบ่จักชื่อถามได้แม่ชื่อบ่าวแนวใด
ยังบ่ทันเห็นจักเทื่อเนาะ
แม่น
อืม
<laughs>
กินข้าวกินน้ำเบิดแล้วบ่เอ่ย
กินแล้วมื้อนี้น่ะกินกับตำมักม่วงตอนเที่ยงนะ
อืม ตำ
แต่ละมื้อน่ะกินหน่อไม้
ตำมะม่วง
ตำมะม่วงกินกับข้าว
พาลูกพาเต้ากินข้าวกับตำมะม่วง
แม่น
อ๋อเนาะ
แต่ละมื้อน่ะกินหน่อไม้หาคุดจิโลไปหั่นแหละ
โดย
มื้อนี้ตัวเองเราสิอยากเป็นเมื่อยๆแล้วโอ้ยว่าอยากนอนแล้วนอนแล้วไปทันได้ไปหามีแต่หน่อไม้นี่ไว้กินมื้อแลงหน่อไม้เผายังบ่ทันเฮ็ดแนวใด
อ๋อไปหาหน่อไม้มาเผาวะ
แม่น
เนาะ ความปลอดภัยนี่บ่ได้มีหยังเลยเนาะ
บ่มี
เพราะว่ามันบ่มีประตูหยังเนาะมันเป็นแค่ผ้าอันนี้ซื่อ ผ้าปิดไปในนี้
ไปไล่ไปมีเสียอีบ่โอ้ยก็ยัง
หยังล่ะ
งัวเขาเข้าหัวงัวเขาเข้าหัว
งัวบ่ ไปแม่งัวไปกินมักซีดีได้ไรงัวก็ได้ไป <laughs> ใส่
งัวเขาผากเบิ่งให้
เอางัวมัน มาฝากน้ำเอื้อยบ่
เขามาผากเบิ่งให้เขาดำให้ดำหน้าหั่นแหละ เลยเบิ่งให้เขาพอได้กินไปวันๆนี่แหละบ่าวเอ้ยเขาก็ได้
อ๋อ โดย
บ่ได้มีของตัวเองหยังดอก
อ๋องูควายนี่บ่ได้มีเนาะ อ๋องัวนี่คืออันเขาเจ้ามารับฝาก อ๋อ
แม่น เขาดำให้ดำหน้าแล้วบางทีเขาก็เอาเมื่อนะ แต่ว่าตัวเองอยู่ละล่าเขาแล้วเอามาหาเวียกมาโยะให้คิดว่าเขาก็อยากช่วยพวกเขา
โดยก็อยากอันช่วยภาระช่วยกันเนาะ
แม่ แม่น
เพราะว่าเราก็บ่มีอยู่แล้ว
เฮาก็คันสิไปหาหมู่ละล่าเฮาก็จะอายหั้นนะคันเฮาบ่รับปากเอานำหมู่ก็ได้
โดย
แต่หากยังบ่ได้ฮู้ดอกว่าหมู่ให้แบบใดให้แบบใดกินแบบใดก็เอาไปนี่แหละเฮาบ่มี
มันก็ถือว่าเพิ่นช่วยเนาะ
เพิ่นให้เบิ่งให้เพิ่นดำหน้าแล้วเพิ่นสิมาเอาไปเพิ่นว่า
โดย
เพิ่นก็หาเอามาไว้มื้อวานนี่แหละ
งัวน่ะบ่เอ่ย
จังว่าเขาผูกไว้อยู่หั่น ว่าบ่อยากหลับแล้วข้อยก็เคิกทางไปข้อยก็บ่มีบ่อน กินแล้วคันข้อยเลี้ยงงัวแหละเขาก็ว่า อันสิให้กินอยู่ดอกข้าวน้ำก็ได้บ่หักบ่ลวงบ่หลายเขาเว้านะ
โดย
ก็ว่าคันนั้นก็สิเบิ่งให้ว่าซ้ำครึ่งโตดำนาแล้วบอกเขาหั้นนะ เขาก็เอามาให้เบิ่ง
โดยโดยนะดีแล้วนะเนาะเพิ่นก็เอางัวเอาหยังมาให้ เบิ่งแยง เพิ่นสิเลี้ยงเพิ่นก็สิให้กำไรดอกเนาะ
จังว่านี่แหละสาธุจังว่าถ้าได้อหลีก็ได้คันมันฮอดปีฮอดเดือนถ้ามันบ่ฮอดก็คือเว้าแหละเขาก็บ่ให้
<laughs> โดย โดย
เขาก็บอกว่ามาฝากไว้ดำอัน เขาดำหน้าแล้วนี่นะ
โดย
ข้อยก็แฮ่งคนมักเฮ็ดมักไปเนาะมาอยู่กับหม่งลงไปเฮ็ดก็บ่เป็น แต่หากบ่ได้บ่มีน้ำบ้านน้ำเมืองบ่าวเอ้ยพอได้กินเฮ็ดหาก็ได้
เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนี่ไปตลอดอยู่เนาะ
แม่น
แต่ว่าเฮ็ดก็คือว่าน่ะเนาะพอแต่ได้อยู่แต่กิน
ไป ถ้าว่าไผมาจ้างหยังก็แม่นไปเฮ็ด
ตัวเหลือกเด็ก
โดย
บ่ได้ว่าสินั่นดอกคันอยู่ดีมีแฮงนะ
เนาะเฮาเบิ่งตักแต่บ้านหม้องเจ้าอยู่แล้วนี่เนาะ ที่ส้นที่เซา ตะพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกมาแห้งนี่ เรียบร้อยนะอันนี้เนาะ
บ่มีบ่นอนพากันนั่ง <laughs> เขม่าอยู่ไผอยู่มัน
โดย
ห้องตัวทางใต้นั่นนั่นทางเหนือตัวนั้นน่ะลูกชายนอนผู้ที่สามอันน่ะ
โดย
นี่นะพ่อกับแม่กับผู้น้อยอันนี้
เนาะ มีแท้
สมุด
อันเฮ็ดเฮือนซ่านนี่คืออันที่ผ่านมาน่ะ อยากเฮ็ดอยู่เนาะแต่มันบ่ได้เบ้ย
แม่นเฮ็ดอยู่หั้นแล้วมันหักบ่ได้คำได้มาตัวบ่ไปเฮ็ดนาเนาะจักอันใดซื้อข้าวกินจักใดปัวเจ็บปัวไข้หั่นแหละ แล้วชักหน้าวิดหลังชักหลังวิดหน้าอยู่แล้วบ่ได้นะหมู่
กลับมาลูกก็หลายคนเนี่ยเนาะ
แม่น
บ่ได้แต่อยู่แต่กิน ข้าวน้ำตัวนี้ก็ยังอยู่บ่เอ่ยหรือว่ามีเลยตอนนี้ฮะ
นี่ในกระสอบหั่นแหละยังอยู่หั่นแหละเท่านั้นแหละ
โดยส่วนหลายนี่ เป็นข้าวนี่ ก็ไปหาหน่อไม้มาแลกเอาที่เอื้อยเว้านั่นบ่
แม่น
อ๋อ
หาหน่อไม้หาผักหาหญ้ามาแลกเอา
โดย
ถ้าว่าผู้ใจบุญเพิ่นก็ให้เป็นคุเพิ่นได้คุอันนี้แหละข้าวสารข้าวเปลือกอะไร
แม่ใจก็บ่จือ
อ๋อข้าวหั่นบ่
บางคน แม่นไปแลกเอาน้ำเพิ่นหั่นล่ะ
อ๋อ
ถ้าผู้ใดบ่นั่นแน่เพิ่นก็ให้ดำถ้วยเอาของเฮาไปแล้วก็ได้
แม่อันตาก็บ่ตื่
ก็สาธุเพิ่น
โดยโดยโดย
เอาก็บ่ตื่
เออบ่ตื้อแล้วเพิ่นหากะมาลูกมันบ่แม่นบ่เตียงอันนี้นะบ่แม่นบ่เตียง
แม่นเฮาบ่อันบ่เสี่ยงเด้อ
ฮะ คนละชื่อกันบ่เตียงหาน้อยมา
บ่เตียงเพิ่นก็ เพิ่นก็ไปได้หม้องเนาะบ่มีเวลา
เพิ่นติดใจ
พอดีบ่เสี่ยงเข้ามาอันแวะอัปเดต ให้รอบหนึงเนาะ ปกติก็อัน ไปนำกันกับบ่เตียงกันแต่ว่าเพิ่นก็ไปทางอื่นมื้อนี้เนาะ
บ่ได้
เนาะ เลยเนาะ เป็นไผพื้นเอ้ยใช้กันแนวใดนี่อยู่
เด้ตะเกียง
คืออยู่นอกอันกลางหมู่บ้านแท้
อืม
ใช้ตะเกียงอันนี้บ่
อืม
อ๋อตะเกียงเอ็มร้อยเด้อนี่เนาะ จูดนี่บ่มเด้อนี่
เป็นตะเกียง
เป็นไผเป็นหยังนี่บ่ได้มีเนาะ
บ่มี
มีแต่ใช้แต่ตะเกียง
ใช้โคมก็ใช้ชื่อถ่านมาใส่เอาบ่มีบ่อนสาก ในเฮือนแม่ก็บ่มีไฟฟ้าคือกัน
เอาอยู่เฮือนแม่เนาะ
ว่าพื้นทางอยู่เฮือนแม่ก็บ่มีไฟฟ้าอยู่เฮือนออกมาพี่ก็บ่มีไฟฟ้าแหละถ้าสิไปสากเฮือนหมู่บัดยามไร่ยามนาหมู่ไปเมื่อไร่เมื่อนานะ
โดยก็ยากอีกเก่า
คันยามแล้งยังว่าหมู่อยู่บ้านเบิดพอได้ไปสากนำหมู่ ซื้อก็ซื้อ ใส่ถ่านวิทยุนั่นล่ะต่อสาย
โดย เนาะอยู่แบบมัน
แม่เอาบุญกระดังเด้อ
อยู่สวนอยู่ลงกลางป่าแบบธรรมชาติดีดอกอันนี้เนาะ
แม่นอย่าดื้อลูกอย่าดื้อนะ
โดยเฮาที่แรกนึกว่าบ่แม่นเฮือนเจ้าเลยอันนี้น่ะ
<laughs> แม่นแต่ตะกี้กับบ่าวเตียงบ่าวจันเพิ่นมาสัมภาษณ์เพิ่นก็แม่นอีหลีบ่เอื้อยว่าเออก็แม่นว่าบ่ได้ตั๋วว่าเว้าความจริง
อ๋อ เนาะ
ก็เฮือนนี่แหละว่ะ
เถียงนายังดีกว่านี่เนาะ
<laughs> แม่นนั่นแหละ
<laughs> อันนี้มันหนักอยู่ดอกนี่ โอ้น้องเอ้ย
แม่ปฏินะก็
เนาะ
อย่าดื้อลูกดื้อค่ะ
นึกว่า เฮาเดียวเข้ามาแต่มันเป็นแบบคืออัน มีสวนอ้อยแต่คือมีเถียงนานะนึกว่ามัน เถียงนากับเจ้าแต่นี่ทั้งเฮือนอยู่นี่เลยเนาะทั้งเฮือนทั้งนาอยู่นี่เลย
แม่น นั่นแหละว่าอยากได้แต่สังกะสีมามุงนี่แหละช่วงนี้มันยังบ่ทันได้ว่าหาเงินก็จักสิหาไปแบบใด
อ๋อสั่ง
มาพื้นตัดอ้อยก็ได้อยู่เทื่อละเล็กละน้อยหั้นแหละ
โดย
เนี่ยตัดบ่ไหวเนาะได้มื้อละ100ปลายมัด130-40นี่แหละ มาวางบืน ตัดอ้อยก็ได้ช่วงนี้บ่มีงานทำแล้วบัดนี้ก็เลย
อยู่นี่อันช่วงนี้เบิดแล้วเนาะช่วงอ้อยช่วงหยังก็เบิดได้ บ่มีแหละบ่มีงานเฮ็ดได้ เนาะคันได้สังกะสีก็จิโอเคหน่อยหนึงเนาะ
แม่น
โดยแต่ว่ามันก็ มันเป็น ไม้กาดไม้หยังของเจ้านี่มันถ้าใช้สังกะสีใหม่ก็ต้องเปลี่ยนใหม่บ่เด้อซุมนี้ ถ้าสิจับใส่เด้อนี่มันบ่ได้ดอกมันไม้มันเก่าบ่ได้
แม่นนั่นแหละต้องใช้เปลี่ยนหั้นแหละคันใช้สังกะสีก็
ต้องเปลี่ยนใหม่บ่เด้อเปิดผ้ากั้งผ้าหยังไว้เด้อเอื้อยเด้อ เห็นว่าอากาศมันให้มันถ่ายเทนี่จังหน่อยเนาะ มันสิบ่ได้แออัด เป็นตุ่มบ่บักล่ะ คันบ่เป็นผืดเนาะ เป็นแป้งเป็นหยังก็บ่มีไส้ใช่บ่ โอ้
ไปหาแกะให้มันเลือดออกแล้วอันนี้
แกะขี้หิดบ่
เป็นตุ่มเปื่อยตุ่มนั่นนี่แหละยำหลิ่นน้ำฝนตกแล้วมันลงไปหาหลิ่นน้ำมันหญ้านี่แหละ
โดย บ่แม่นยุงกัดบ่ ยุงกัดแต่เก่าแล้วมันเป็นขี้หิดเนี่ยเป็นแผลเนาะ โอ้ระวังเด้อนี่เด้อเป็นแผลพยักเด้ ลามเปื่อยเด้อนี่อันตรายเด้อนี่ บ่มียาทาบ่เอ่ย
บ่มีหยังนะแป้งโป่งไปก็เบิด <laughs>
บ่มีหยังเลย
ช่วงเฮ็ดช่วงทำตัดอ้อยนะพอได้ใช้ได้ท่าอยู่
เนาะ โอ้ย
ช่วงนี้บ่มีงานเฮ็ดกันแล้วแล้วบ่มีล่ะ
อ่ะโอเคเนาะสะเนาะที่มาที่ไปก็สิ <laughs> หนักสุดนี่คือเฮือนเฮาเบิ่งนี่
แม่น
เฮานึกว่าเถียงให้เถียงหน้า อยู่นำกันห้าคนเนาะ ทั้งเบิดกระต๊อบน้อยๆนี่
แม่น หาคน
เลย นะโอเคได้อสะเอื้อยเด้อมื้อนี้เฮามาเข้ามาอัปเดต เบิ่งอีก ครั้งแรกเฮาเนาะ โดยพอดีเฮาก็ก่อนหน้าก็เบิ่งในช่องของบ่เตียง
แม่น อืม
กับของช่องของบ่จันเนาะมามื้อนี้ก็ได้พ้อตัวจริงเลยมื้อนี้ก็เนาะติดตามบุกเข้ามาถึงที่เลยอันนี้อยู่บ้าน
อืม <laughs> คำนุ่นสูงใต้
คามนูนสูงบ่ อ๋อ
คำนุ่นสูงใต้บ่
คามนูนสูงใต้
แม่น
เด้อแต่ว่าทางแม่ตู้เพิ่นบอกที่นี่ว่าแกงไข่บ่เนาะ
เออ
แกงไข่ก็แม่นเนาะ
แกงไข่ก็แม่นคำนุ่นสูงใต้ก็แม่นเมื่อก่อนน่ะชื่อบ้านแกงไข่แบบนี้น่ะรวมหมู่บ้านกันแล้วเป็นคำนุ่นสูงใต้
อ๋อโดย
เออแต่กี้น่ะชื่อน่ะบ้านแกงไข่แท้
โดยถือว่า บ้าน เอื้นแบบใดก็ได้เนาะ
แม่น
โดย อ่ะโอเคเนาะสะเนาะสิให้นั่นเอื้อยก็ สิไปเฮ็ดเวียกหยังต่ออีกบ่
เออก็ ว่าสิลงไปหาลกหญ้ามันชอกๆแชกๆนำหมู่นี้
ลูกหญ้ามันเนาะซื้อข้าวต้มขนมมาอันเฮาสิเอาเงินให้เจ้า50,000
แม่น
กีบเด้อเด้อ
โดย
พอได้อันซื้อ ใช้จ่ายในครอบครัวเจ้าเนาะ
อืม
โดย เราก็สิได้ขอตัวเดินทางก่อนบัดเนาะถือว่าค่ำมืดเลย โดยเอื้อย
อืมขอบมกขอบใจหลายๆ อืม
โดย
เดิน
ช่วยๆกันไปเนาะ
แม่น
โดย อ่ะอันสุดท้ายนี่ก็เป็นเงินจำนวนที่เฮามอบให้เจ้าเนาะเอ้ยเนาะ
แม่น 50,000
ภายในมื้อนี้ก็จำนวน50,000 กีบ
อืม
เป็นเงินของทางผู้ใหญ่ใจดีเรื่อยเด้อเป็นเงินของพ่อตุ้ยกับแม่ตุ้ยเนาะ เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นเนาะเพิ่นก็เป็นคนลาวเฮานี่แหละเป็นคนเวียงจันทน์เนาะแต่ว่าเพิ่นไปอยู่อาศัยอยู่
อืม อืม
อเมริกาเนาะว่านานเพิ่นได้ฝากเงินมาจำนวนหนึ่งให้เวลาเฮาไปสัมภาษณ์ให้ช่วยเหลือเบื้องต้นไปก่อนเนาะ
เออ
ดูจังใดก็ให้เอื้อยฝากขอบบุญขอบคุณนะคะให้อวยพรอวยชัยให้ทางผู้ตุ้ยในแม่ตุ้ยแน่เนาะ
อืมขอบมกขอบใจขอบบุญขอบคุณหลายๆพ่อตุ้ยแม่ตุ้ยก็ดีที่อยู่ทางไกลก็ส่ง อันจิตใจมาช่วยลูกช่วยหลานก็ได้ให้อยู่ดีมีแฮงให้อายุ
โดย
อันมั่นยืนได้บ่ให้เจ็บให้ไข้สุขภาพแข็งแรง ก็เบิดเท่านี้แหละคำเว้าก็ได้
โดยเนาะถือว่าดีเลยเนาะเจ้า
อันอยู่ดีมีแฮงสาธุ
โดยฮะโอเคเด้อเสือเด้อเฮา
แม่น
กลับกันเด้อบัดนี้เด้อ
อืมขอบมกขอบใจละลายบ่าวเอ้ย
โดยเจ้า ไปกันเด้อล่ะเด้อ
โอ้ยสาธุบุญค้ำบุญช่วยแท้
<laughs> โดยมื้อหน้าเด้อคันน้าบ่าวเข้ามาอาจสิซื้อขนมมาให้เด้อซื้อขนมนมเนยมาให้เนาะ
บุญผู้ใหญ่ใจดี ขอบใจเด้อสนุก
เลยโอ้ยเนาะเพิ่นก็มาพลาดพี่น้องก็บ่ซื้อข้าวต้มขนมมาซ้ำ
<laughs> สบายดี
เลย ฮะโอเคพี่น้องเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย นี่แรกนึกว่าเถียงให้เถียงหน้าพี่น้องเนาะมองที่ส้นที่เศร้าของเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ๋อโห หนังหญ้ายังไข่อยู่เลยพี่น้องเอ้ยแต่นี่มันเป็นแพตังเนาะ แพตังกับเปื่อยผุพังขาดบ่ได้พี่น้องเอ้ย หนักสุดนี่คือหม่องที่ส้นที่เศร้าของนี่แหละเพิ่นที่ส้นที่เศร้าเนี่ยพี่น้องเนาะตามบ่เสียงเบิ่งนี่ โดย ถือว่าเป็นข้าวน้ำซ้ำปลาก็ตามมากก็ นักคือกันพี่น้องเอ้ย ครอบครัวเพิ่นอยู่นำกัน5คนพี่น้องเนาะน้ำมีในแล้วพี่น้องเนาะทางบ่เตียงเพิ่นมาเจาะให้แล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหนักสุดก็คือหม่องที่ส้นที่เศร้าเพราะว่าความปลอดภัยก็บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย ก็นี่แหละเนาะคือคางนางไม้ก็ดำนิดน้อยพี่น้องเอ้ย เตาะไปชื่อก็สิฮักพี่น้องเอ้ยเนาะ นิดน้อย เบิ่งฟังนี่ยัง ถ้าฝนตกมานี่เรียบร้อยพี่น้องแบบนี้นะ อ๋ออยู่นี่ได้นี่เนาะ อย่างใดก็สู้ๆพี่น้องเอ้ย โอเคเสร็จพี่น้องเนาะกับมาบ่เสียงมาอัปเดตให้มื้อนี้ก็เป็นอีกครอบครัวหนึงพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านแก้งไข่พี่น้องเนาะ อยู่ป่าอยู่หลงได้พี่น้องเอ้ยมองเพิ่นอยู่พอ ขึ้นกับบ่เสียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะที่ ส่งเงินปัจจัยจำนวนหนึ่งพี่น้องเอ้ยให้บ่เสียงเนี่ยติดตัวในเวลาบ่เสียงนี่ไปสัมภาษณ์ให้ช่วยเหลือเบื้องต้นพี่น้องเนาะโดยบ่เสียงก็ได้ช่วยเหลืออีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยครอบครัวของเอ้ยแตนพี่น้องเนาะเพิ่นอยู่ นี่แหละพี่น้องเอ้ยหม่องที่ส้นที่เช้าเพิ่นอยู่นำกัน5คนพี่น้องเนาะ อย่างไรก็ขอให้ทางพ่อตุ้ยและแม่ตุ้ยจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีเด้อปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมดังใจปรารถนาสุขกายและสบายใจเด้อเนาะสาธุ โดยอาจังใดก็บ่เสียงก็สิขอตัวลา พ่อแม่พี่น้องไปกันเบิดสุขุสุคนได้บัดนี้พี่น้องเนาะ นะครับขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามากดติดตาม ได้รับชม ได้ให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้เป็นกำลังใจให้บ่เสียงนี่เด้อพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ไปแล้วพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องสบายดี